น่ากินมาก หมดกัน น้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนเลย หอมเจียว อืม อร่อย ลองแบบย่างมันร้อนนะทุกคน แบบชิมน้ำอ่ะ เค็มอร่อย ตัวต่อไป มีมะนาวลงไป แล้วก็ ใส่ซอสพริกลงไป อืม อร่อยมาก หอยหวานมาก อร่อยปะ อ๋อร้อน อร่อย ลองน้ำจิ้มอันนี้มั่งนะทุกคน น้ำจิ้มอันนี้ที่เราทำมา ลงไป อืม อืม แบบย่างก็อร่อยนะทุกคน ย่างเพิ่มเลย ดูเนื้อน้องดิ จุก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  มะนาวหน่อย กินอันนี้ก่อน น้องจะหมดแล้วเรากินกับซอสพริก แล้วก็บีบมะนาวลงไป ฟินมาก อร่อยมากน้ำจิ้มเนี่ย อืม อร่อย แบบเปรี้ยว โอเค ใส่หัวหอมเข้าไปนิดนึงแล้วกัน ชุบชุบโอ้ มือสั่นมือสั่น สั่นทำไมก่อน อืม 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 ตัวนี้ดีกว่า ยังเปรี้ยวไม่พอ อืม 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 เปรี้ยว อ่าอิ่มค่ะ วันนี้สะสมแก่ใจ อยากกินหอยนางรมหลายๆสัญชาติ จริงๆมันเป็นสัญชาติเดียวก็คือมันเป็นหอยนางรมเกาหลี แต่ว่าเราเอาน้ำจิ้มอะหลายสัญชาติมาก อันนี้จะกินแบบจีนๆหน่อยก็กินเป็นซอสพริกกับเลมอน ตัวนี้แบบไทยก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็หอมเจียวแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็นี่เลยเด็ดสุดของต้าวันนี้ก็คือมายองเนสนะคะ เป็นน้ำจิ้มสไตล์ฝรั่งเศสแบบที่สอนทำนั่นแหละ เลิศมากจริงๆ แล้วก็ที่ชอบอีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้ที่ใส่เป็น โชยุแล้วก็เลมอนแล้วก็ตัวต้นหอมนะก็คือแบบดีเวอร์ใครที่อยากจะเปลี่ยนรสชาติในการกินหอยนางรมให้ได้หลายรสชาติก็มาทำน้ำจิ้มที่แตกต่างกันแบบนี้ได้นะจ๊ะจะได้ไม่เบื่อนะจ๊ะหอยนางรมถ้าเอามาจากฟู้ดโปรมาร์ทนะทุกคนก็ไปหาซื้อเขาได้นะคะก็สดดีแล้วก็กลิ่นมันดีมากก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะก็จะไปแล้วนอนหลับสบายแล้วค่ะวันนี้เพราะว่าได้กินเยอะขนาดนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะทุกคนกดไลค์เยอะๆนะจ๊ะแล้วก็กดแชร์ด้วยชอบคลิปแนวๆนี้ก็คอมเมนต์บอกนะจ๊ะแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าต้าจะมาทำ ASMR อะไรอีกหรือว่าจะทำ vlog หรือทำอะไรยังไงก็ฝากติดตามมันด้วยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบาย เมื่อกี้บอกไปยังว่านี้คือซอสอะไรซอสมิยอนซอสซียู
แต่แต่พูดแบบชัด
อ๋อใช่ งั้นพูดใหม่อันนี้คือซอส
อะไรเอาดีๆ อะไร
น้ำส้มสายชูนี่แหละเออ
ปากไปติดอะไรใครมาแบบติดลุงอะไรมาหรือเปล่า
นะจ๊ะอย่าพูดนะจ๊ะอย่าพูดนะจ๊ะ
ผู้ชายกินเยอะไม่ได้
โอ้ยแดดกินแล้วแดดจะคึกไง แดดจะตึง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 
เฮ้ย คืนนี้จะจัดใช่ไหม
เฮ้ยไปจัดไหน
งั้นขอห้าตัว
เอาไปเลยสิบตัว